ที่กองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจยะลา ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พลตรีอุทิศอนันตนานนท์ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจยะลาและคณะ ให้การต้อนรับคณะครูและนักศึกษาวิชาทหาร หน่วยฝึกวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก ชั้นปีที่ หนึ่งถึงสาม ชายและหญิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าสิบ นาย เข้าศึกษาดูงานณกองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจยะลา โดยให้เข้าศึกษาดูงานหน่วยงานทหารในพื้นที่การฝึก เพื่อการสร้างการรับรู้ของหน่วยงานความมั่นคง ภารกิจในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ และกิจกรรมการชมการสาธิตยุทโธปกรณ์ มินิ ยู เอ วี โดรน จากหน่วยข่าวกรองทางทหารกองพลทหารราบที่ สิบห้า เครื่องตรวจโลหะ หน่วยทหารช่างตรวจค้นที่ ห้าสิบเอ็ด และหุ่นยนต์ตรวจค้นวัตถุระเบิด จากชุดปฏิบัติการทำลายล้างวัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทย